เพื่อนๆคลิปนี้ ขอโทษเด้อจ้ะ น้ำอยากเก็บอยู่จ้ะแต่ว่าเก็บไปน้ำบ่โหดบ่เคยกินน้ำกับบ่กล้าปานใดนะคะแต่แฟนแล้วก็จมเมืองเลยค่ะนี่ หนึ่ง สอง สาม สามดอกเฮี้ยงกันเพื่อนๆป้านี่มีแต่แต่เห็ดนาเลยจ้ะ ยาวๆไปเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำเคยมาเรียนเรียนหูแล้วน้ำมาเรียนอันโรงเรียนน้ำเรียนกับอันฝรั่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็น้ำก็บ่เคยเก็บกินน้ำก็เลยบ่กล้านะจ๊ะ แต่ผู้ใดเพิ่นเคยกินเพิ่นก็ คือน้ำบอกล่ะจ้ะก็เก็บไปปิ้งไปป่นเนาะจ้ะเนาะภาษาบ้านเฮาหรือไปแกงเนาะ แต่น้ำบ่เคยน้ำก็บ่เก็บ แล้วเก็บไปก็ เดี๋ยวก็อันแฟนน้ำแล้วก็ จะจมไหนะคะน้ำเวลามาปลาผู้เดียวแล้วสิบ่ไหมาแล้วสิมาน้ำแล้วก็สิมาน้ำเบิงว่าน้ำ อัน <laughs> เข้าใจเล่าอยู่จ้ะว่าเล่าห่วงนะคะเพื่อนๆแนมเบิงน้ำกันด้วยจ้ะ มีว่าจ้ะเพื่อนๆเห็ดผึ่ง ป๊าด เห็ดผึ่งบ่มีจ้ะ นี่เพื่อนๆ พุ่นค่ะ มีแต่เห็ดไข่อร่อยเพื่อนๆ นี่จ้ะ น่าจะไปเอิ่นผู้ใดเนาะมาเก็บบัดนี้ พี่ที่เคยกินนะคะพี่เล่า เราอยู่เมืองไกลๆสาวเมืองศรีอยู่ในอันโลมานี่แหละจ้ะ เพิ่นกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วจ้ะ แต่ก่อนเพิ่นอยู่ก็เคยพาเพิ่นมาเก็บนะคะ เพิ่นเป็นคนเหนือจ้ะ แต่ว่าให้น้ำเก็บไปให้หมู่นั่น น้ำบ่เก็บไปนะคะเพราะว่า เห็ดชนิดนี้ ก็คือเพื่อนๆอ่าคอมเมนต์มาแล้วจ้ะว่า คือบ่เก็บไปให้หมู่ เห็ดเจ้าของบ่กินเก็บไปให้หมู่เกิดว่าเพราะว่าเห็ดอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเพื่อนๆเห็ดบางชนิดนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เห็ดบางชนิดอันเขาบ่ให้กินกับเหล้ากับอันแอลกอฮอล์นะคะเพื่อนๆแล้วเก็บไปเกิดว่า เอาไปให้เขาเจ้าเขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์แล้วเกิดเขาเป็นอีหยังขึ้นเขาก็มาเอาความผิดกับเฮาได้นะจ๊ะเพื่อนๆกฎหมายอยู่นี่มันแห้งจ้ะ น้ำก็เลยบ่เก็บแต่ว่าเฮ็ดผึ่งเฮ็ดหยังน้ำเก็บอยู่จ้ะเพื่อนๆ ป่านี่พอแต่เฮ็ดอันไข่จ้ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปจะมาหลุ่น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 เพื่อนๆจ้ะ มาป่าหมองไม้ก็คือเก่าเด้อจ้ะเพื่อนๆ อ่ะ ซองเบิ่งนำกันจ้ะ อันนี้เฮ็ดอัน เฮ็ดเกาลักนะคะ อันนี้เฮ็ดผึ่ง นี่จ้ะ เฮ็ดผึ่งอยู่นี่เพิ่นเอิ้นอันภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้น มารู้เน่ะเนาะจ้ะเนาะ ภาษาบ้านเฮากะเฮ็ดเกาลักนะคะ เฮ็ดชนิดนี้น้ำกินอยู่จ้ะ เดี๋ยวน้ำถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ
จ้ะเพื่อนๆ
มาป่าไม้กับพ่อตั้งแต่เฮ็ดอัน เฮ็ดนาแลนาอันนาแลเฮ็ดดินบ้านเฮาเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ พ่อเฮ็ดอัน อันนี้เฮ็ดชนิดนี้น้ำเก็บกินทุกปีนะคะเป็นอันภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้นมารู้นาจ้ะ คนอันไทยต่างถิ่นเพิ่นเอิ้นเฮ็ดเกาลักนะคะเป็นเฮ็ดผึ่งนะคะ เจออีกแล้วค่ะ พุ่นค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ เจอตั้งแต่เฮ็ดนาแลจ้ะเพื่อนๆพี่ ดอกตุปุตุปิอยู่เพื่อนๆได้น้ำสิเฮ็ดจังไดเนาะนี่ค่ะ น้ำจมในด้วยจ้าเพื่อนๆจะว่ากันเด้อ น้ำจะเก็บไปอยู่จ้าแต่ว่าแฟนเราบ่ให้กินแหมน้ำก็ มาจักสิเฮ็ดจังได เก็บไปก็ทะเลาะกันจ้ะ เบิ่งในดอกนี้อ่อนๆอยู่ ผู้ใดอยู่ไกลๆบ้านสาวเมืองศรีมาเด้อจ้ามาเก็บเอาจ้ะ สั่นกะน้ำก็จะจบได้อัน เจอเฮ็ดอันนี้ นานาแลนาดำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ได้เฮ็ดผึ่งเนยนะจ๊ะโอ้ได้เฮ็ดผึ่งเกาลักสองดอกนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุขคนนะคะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่เนาะจ๊ะเนาะ
จ้าบ๊ายบาย
เหมือนเดิมนะคะว่างๆกะ มาซองเห็ดคือเก่านะคะเพื่อนๆเพราะว่า มากหลายจากเขาป่าหลัมีความสุข <laughs> บ่ได้เก็บก็ได้ถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะเพื่อนๆก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมานํเบิ่งกันจ้ะว่าจะพอเห็ดผึ่งบ่นะจ๊ะ สาวเมืองศรีมารอปลาเห็ดที่เจ้าของบ่เคยเก็บก็จะบ่เก็บเด้อจ้ะเพื่อนๆ ก็คือเก่านะคะถ่ายรูปลงให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะ เอานี่ค่ะ แม่นเห็ดเผิงไว้ บ่แม่นจ้ะเห็ดอะไรเนาะนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ขอโทษด้วยจ้ะเพื่อนๆน้ำ เป็นแพรพิษแมน แมนจ้ะป๊าด ขาใหญ่ขาอวบจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แต่ว่า <laughs> น้ำยังบ่ทันกล้าเก็บกินปานใดเลยจ้ะเพราะว่าเห็ดอ่าแพรพิษนี่อ่า มันจะมีลักษณะ เด่นแบบว่าอันคนที่เพิ่นเก็บนะเพิ่นจะหูอยู่ค่ะ อันนี้ง้ายขาขึ้นนะเป็นสีชมพูจังสีจ้ะ แล้วก็มองหัวเพิ่นมันจะเป็นไอ เป็นอ่าคือกันกับเกล็ดเกลือนะคะเพื่อนๆ แต่น้ำก็ยังบ่ทันกล้าเสี่ยงปานใดจ้ะ ต้องแม่นๆก่อนนะคะจังสิกล้าเก็บ เรียนหูไปก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มาปลาใดก็คือบ่พอเฮ็ดเผิงเนาะบัดนี้ นี่จ้ะเพื่อนๆอย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวน้ำขอถ่ายรูปแป๊บนึงก่อนจ้ะ จ้ะเพื่อนๆปลานี่มีแต่แต่อัน เป็นคลองแบบนี้นะคะ มันแห้งมันแรงหลายน้ำกันเลย มาหมองที่ว่ามีคลองน้ำเนี่ยแกก็บ่เห็นนะคะเห็ดผึ่ง เจอแต่แพร่พีชนี่แหละค่ะนี่ โอ้อันนี้สแน็คเกอร์จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เต็มอยู่จ้ะจุกุจิกิอยู่พุ่น นี่แหละค่ะตัวถาดที่เพิ่นกินเห็ดนะคะเพื่อนๆ คนกับสัตว์แบ่งกันกินจ้ะ ไปจับไปต่อว่าจะพอเห็ดเผิงบ่นะคะ แห้งแห้งเพื่อนๆจ้ะฝนตกมากกับพ่อ ย้ำแยะจ้ะ เห็นบ่จ้ะเห็ดเห็นเผิงคือน้ำบ่ อุ้ย ย่างอันตั้งสองสามกิโลเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆปั่นไปจักเท่าใดปลาอุ้ยนั่น แม่นหยังเนาะจ้ะบัดนี้ ไปเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะ ไปลุ้นน้ำกันจ้ะ แม่นเห็ดเผิงบ่ นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อนาหาใหม่ก่อน โอ้ย คือเห็ดเผิงจ้ะเพื่อนๆน้ำขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละจ้ะ ที่น้ำเอาอยู่บ่อยๆนะคะเพื่อนๆถ้ามือบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะที่น้ำน้ำก็เลยสิเอาลงน้ำคลิปเดียวกับเห็ดแพร่พิษเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละจ้ะเห็ดคู่แฝดแพร่พิษ นี่จ้ะ ลักษณะเพิ่นจังสี่เลยจ้ะเพื่อนๆขายกันเด้ พิษแห้งแห้งเลยจ้ะเห็นบ่น้ำบ่กล้าเก็บนะคะ ผู้ใดเพิ่นเคยเก็บเพิ่นกะ เพิ่นก็เก็บนะคะ แต่ว่าสาวเมืองศรีมือบ่แม่นปานใดจ้ะ แล้วก็บ่บ่อันนี้นะแฟนเราบ่ค่อยอันนี่จ้ะ นี่คือคู่แฝดแพร่พีชด้วยจ้ะเพื่อนๆสั่นละค่ะเพื่อนๆเจอแล้วคู่แฝดแพร่พีช เมื่อกี้น้ำเจอแพร่พีชอยู่จ้ะแต่น้ำบ่ได้เก็บนะคะ มันบ่หลายปานใดจ้ะผู้พ่อสิได้เก็บไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น้ำก็เลย ถ่ายลงคลิปเบิ่งซื่อๆนะคะ อันนี้เป็นคู่แฝดด้วยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะถ่ายรูปด้วยจ้ะเด้อ